ไปกันต่อครับผม สวัสดีครับทุกคนผมแซมหนุ่มโบราณนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศนะครับตามท้องถนนที่ภาคใต้กันว่าจะเป็นยังไงมีความสวยงามมากแค่ไหนนะครับโดยเราจะไปด้วยจักรยานคันนี้นะครับผม ไปด้วยจักรยานครูเซอร์คันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าจะเจออะไร ข้างทางริมทางหรืออะไรยังไงก็ติดตามดูกันนะครับผม
ดีๆนะมึง โทรศัพท์ไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะ รถมานะอย่าเพิ่งไปมาเร็วเฟ้ยเลยฝั่งโน้น
ฮะ
เนี่ยหลังจากคันนี้นะไปได้ ไป
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเนินข้างหน้าไปอีก เนินข้างหน้าเป็นเนินที่สูงมาก ทางนี้จะรถค่อนข้างติดนะครับเป็นทางขึ้นเนิน ทางขึ้นเนินมา ตอนนี้เรากำลังรอผู้ร่วมชะตากรรมของเราอยู่ <laughs> ผู้โดยสารของเรา เดินขึ้นเนินส่วนเราก็เข็นรถเอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อกัน ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เป็นขาขึ้นเนิน รถก็จะ อืดๆนิดนึง <laughs> ส่วนอีกคนก็ไปรอข้างหน้า ไม่ขึ้นไปพร้อมกับเรา ตอนนี้ฟ้ากำลังสวยเลย ประมาณ4 โมงเย็น 4 โมงหน่อยๆแดดกำลังหมดไปนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ อากาศกำลังดี เดี๋ยวเราไปรับ ผู้โดยสารกัน จุกรู ไป เดี๋ยวเราจะต้องข้ามฟากไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับวันนี้เราจะเข้าไปในซอยกัน เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเลย ไปเลยบ้านหมา บ้านหมาหลุด
ภูเขาด้านข้างสวยมาก ภูเขารูปหัวใจ มา ตอนนี้แวะข้างทางนะครับชมฝายกั้นน้ำ อันนี้เป็นฝายกั้นน้ำ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับตอนนี้ ก็จะไหลลงท่อข้างล่าง แต่ถ้าเยอะมากๆก็จะขึ้นข้างบน ในนี้ก็จะมีบัว หลวง สวยมากครับตรงนี้ ธรรมชาติสุดๆนี่ นู่นเลย แวะข้างทาง ชมความสวยให้ดูกัน จะมีแมลงปอเต็มเลยนะครับ นี่เป็น ภาพโดยรวม บรรยากาศสองข้างทางที่ผ่านมา นี่จักรยานคู่ใจเรา และอุปกรณ์ขาตั้งกล้องของเรานะครับ <laughs> ทำมาจาก ด้ามไม้ถูพื้น <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นสภาพ คนขับ <laughs> เนิน แล้วก็โค้งเยอะมากนะครับ ที่ภาคใต้ แต่ว่าสองข้างทางคือสวยจริงๆถ้าจะมาก็มาตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นนะครับเป็น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดถ้าฝนไม่ตกนะ ทางนี้เป็นทางที่สวยมากนะครับ
รถผ่านน้อย
ไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนกัน เราก็ไปตามทางเรื่อยๆ ทางที่นี่จะต่างกับทางที่แถวบ้านผม ทางที่นี่จะผิวเรียบมาก <laughs> ขับรถสบายอ่ะ ตอนนี้จะเป็น ขาลงเนินนะครับมันก็จะ ไม่ต้องปั่นเลยสบายๆรับลมไป นี่นะครับ
ที่หลังบ้าน
ชิวๆตามธรรมชาติ
เอาเสียงเล็กนะ
สวย
อันนี้เป็นใบเฟิร์น ที่เราเจอข้างทางนะครับ
ดูปลายมันดิ
จะเจอเยอะมากแถบภาคใต้ใช่ไหม
ใช่ เราไม่รู้จัก
มันจะมีปลายสีม่วงเนาะ
ใช่
เพื่อนๆใครรู้จักชื่อคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ
เยอะเลย
วันนี้ก็โอเคเราได้เที่ยวในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อยากจะให้ไปถ่ายที่ไหน ถ้าไปได้ก็จะไป <laughs> หรือถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ อยากจะให้ถ่าย มุมไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันมาใต้คลิปได้เลย วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
มา ไม่กล้าเว้ยวันนี้ เมื่อวานโดนไล่